ในคลิปนี้ครับก็จะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรม Camtasia นะครับ ใน session นี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการ Import ตัวไฟล์นะครับ ก็มาเลือกที่ Media นะครับ นี่ Media ตรงนี้นะครับ เราก็เลือก Import Media นะครับ หรือลากลงมาเลยก็ได้ครับ ลากลงมาตรงๆเลยก็ได้ ไม่ต้องกด Import นะครับ เช่นแบบนี้ครับ เรามีโฟลเดอร์นะครับ นี่ครับ เป็นวิดีโอนะครับ แล้วก็ไฟล์เสียง เราก็ลากลงไปครับ ลากลงไป เห็นไหมครับ ก็จะได้ไฟล์ตรงนี้มานะครับ เสียงครับ ลากลงไป นี่ครับ เราก็ได้หมดครับ ภาพเสียงวิดีโอนะครับ เราก็ลากลงไป สมมติว่าผมลากไปแค่2ไฟล์นะครับ นี่ก็ได้ไฟล์มาเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือการลากไฟล์เพื่อใช้ในการตัดต่อนะครับ ลากเสร็จแล้วเราก็ลากมาวางที่ตรงนี้ครับ ไทม์ไลน์ เพื่อทำการตัดต่อนะครับ อีกแบบหนึ่งครับ ก็ไปที่ Library ครับ อันที่2ครับ ตัวนี้ครับ Library ให้เรา กดคลิกขวาครับ ตรงที่ว่างๆของ Library ครับ เราเลือก New Folder เช่น วิดีโอ ครับ สร้างโฟลเดอร์ว่าวิดีโอ นี่ครับ วิดีโอ เราก็ import วิดีโอมาใส่นะครับ ลากเลยก็ได้ครับ ลากมาใส่ ครับ มันก็จะอยู่ใน Library เห็นไหมครับ วิดีโอนี้ ให้เราลากวิดีโอที่เรา import มาเนี่ย ใส่ไปในโฟลเดอร์วิดีโอนะครับ คลิกเมาส์นะครับ ซ้ายค้างไว้ แล้วก็เข้าไปที่วิดีโอ นี่ครับ มันจะเก็บเป็น Library ให้เราครับ แต่ตำแหน่งของไฟล์เนี่ย เช่น วิดีโอเราเก็บไว้ที่ตรงนี้นะครับ แต่วันใดวันหนึ่งนะเรา Copy แล้วเราย้ายออก นะครับ ย้ายโฟลเดอร์ออก หรือย้ายวิดีโอออกเนี่ย วิดีโอที่อยู่ใน Library ก็จะหายไปด้วยนะครับ เพราะว่าเราย้ายไฟล์ออก ตำแหน่งมันก็จะหายไปนะครับ นี่ก็คือ วิธีการ Import เบื้องต้นนะครับ แล้วก็การใช้ Media Bin นะครับ แล้วก็ Library นะครับ ผมสรุปสั้นๆเลยแล้วกันนะครับ Media Bin ก็คือ การเอาไฟล์ วิดีโอเสียงภาพต่างๆนะครับ มาใช้งานได้ตรงๆเลยนะครับ แบบนี้ก็คือเราจะเห็นเลยครับแบบนี้ นะครับ ปรับเป็น list ก็ได้ครับ หรือเห็นแบบนี้เลยก็ได้ แต่ Library เนี่ย มันจะจัดแบ่งให้เราเป็นโฟลเดอร์โฟลเดอร์ไปนะครับ เพราะว่า Media Bin เนี่ย มันทำเป็นโฟลเดอร์ไม่ได้นะครับ แต่ Library ทำเป็นโฟลเดอร์ง่ายได้นะครับ อันนี้ก็อยู่แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละคนนะครับ ว่าต้องการ ให้งานเนี่ยเก็บเป็นระเบียบขนาดไหนนะครับ